เรียกได้ว่าเป็นหนังเกี่ยวกับพญานาคที่ CG ดีที่สุดที่ไอเคยดูมาเลย นาคบรรพ์ตำนานพญานาคแห่งภาคตะวันออกที่ไม่เคยมีใครกล่าวถึง หนังเล่าย้อนกลับไปในช่วงสมัยสงครามมหาเอเชียบุรพา ช่วงที่ไทยได้กลายเป็นพันธมิตรที่สำคัญของญี่ปุ่น และมีการเชื่อมโยงกับอดีตชาติขององค์เพชรภัทรนาคราช ที่ต้องสูญเสียคนรักคือองค์อัญญารินด้วยน้ำมือของอดีตคนรักนาคนิลารุจี ไอรู้สึกว่านาคบรรพ์เป็นหนังที่ไม่ใช่แค่หนังดราม่าระทึกขวัญแฟนตาซีทั่วไป แต่มันคือเรื่องราวที่ผูกตำนานความศรัทธาและเวรกรรมข้ามภพเข้าด้วยกันอย่างแนบเนียน ยิ่งดูก็ยิ่งลุ้นยิ่งคิดตามยิ่งขนลุกแอบมีความรู้สึกว่าหนังไปทางแฟนตาซีสยองขวัญนิดๆด้วยนะฉากแก้แค้นนี่ชอบมากๆ โหดสะใจดีค่ะ เพราะตัวละครบางตัวก็สมควรโดน part หลังๆ คือแอบหลอนเบาๆ เพราะเรื่องไม่เหมือนพญานาคเรื่องอื่นๆ ที่เคยดูมา บอกเลยว่าเดาตอนจบไม่ถูกแน่นอน หักมุมขนาดที่ว่าไอยังเหวอเลยอะพูดถึงนักแสดงแทบจะลุกขึ้นยืนปรบมือให้แม่นกสินใจ ไม่ว่าจะเป็นบทมนุษย์หรือบทคนที่มีพลังเหนือธรรมชาติ เป็น the แบกของเรื่องเลยอะเอาอยู่หมดส่งถึงทุกอารมณ์ เล่นดีจนเสียวสันหลังวาบอะไม่ผิดหวังในฝีมือการแสดงของแม่จริง ๆ ด้านเจมมาแก เป็นการพลิกบทบาทแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน การส่งอารมณ์เล่นดีกว่าที่ไอคาดคิดไว้มาก แล้วน้องดีย่าเคมีเข้ากันกับเจมมาสุดๆอะคือการแสดงคือไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือการเล่นหนังเรื่องแรกของน้องคือดูมืออาชีพมากทุกคน ในส่วนของ CG และ Production นั้น ไอขอยกให้เป็นหนังเกี่ยวกับพญานาคที่ CG ดีที่สุดสำหรับไอเลยค่ะอะคือหนังเลือกใช้ CG แบบเน้นจุดที่จำเป็น ซึ่งทำให้พญานาคดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์ดูทรงพลังดูสวยดูอลังการมาก โดยเฉพาะฉากต่อสู้แล้วองค์เพชรภัทรนาคราชเปิด ulti แผ่พังพานเก้าเศียร อันนี้คือแบบขนลุกจริงแกคนที่ชื่นชอบเรื่องพญานาคอย่างไอนะ ฉากนี้คือถึงกับปลื้มปิติแบบน้ำตาจะไหลเลยอะไม่คิดว่าจะได้เห็นซีนนี้เลย พูดเหมือน spoil นะ แต่อยากให้ได้ไปเห็นฉากนี้กับตาตัวเองพาเพื่อนๆไปสายหนังแนวแฟนตาซีพญานาคระทึกขวัญสืบสวนความเชื่อความศรัทธา เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบ่วงกรรมอดีตชาติ นี่คือหนังที่ไม่ควรพลาดเลยจริง ๆ ส่วนตัวไอชอบมากค่ะ นาคบรรพ์เข้าฉายแล้ว 27 กุมภาพันธ์นี้ไปดูให้ได้นะทุกคน